เราตายไม่ได้นะคุณสุริชัย เพื่อนใช้เกิดหมดเลย เรียบร้อยทิ้งผมอีกแล้ว
เอามีคนใช้เกิดหมดเหรอ ไม่เล่นให้จบหรอครับ
ดูแลวจำแล้วนำไปใช้
ตาเมื่อกี้พลังแค่ละคนไม่ธรรมดานะตายกันได้ไง555
อ้า ว ดูไว้ดูไว้ เป็นเค มายัง มายัง
คนจะช่วยแอบมองอยู่แน่เลย55
ฮึบ ฮึบต้องหลบจังหวะนี้ต้องหลบ จริงๆลอยอยู่บนหัวมันก็ได้แต่มันเสี่ยง โธ่ไม่ได้แดกผมหรอก50หลอดแล้วมายังอ่ะ <laughs> เรียบร้อย โดนไปครึ่งหลอด
เข้าไปรับทำไม5555
<laughs> จอมันหมุนจอมันหมุนแล้วกดปุ่มผิดแล้วมันไอ้นี่พอดีไงขยับตัวไปทางนั้นพอดีอุ้ย อุ้ย มันล้มพอดีแต่ไม่มี skill เลย เฮ้ยไม่เสียสักชีวิต แต่จริงๆเสียไปก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าดูดิ ทีมล่อแม่งเหลือ10เดียว <laughs> เหลือ10เดียว <laughs> นี่คืออะไร เฮ้ยทันวะ <laughs> ทันได้ไงวะ
บอสมีท่านี้ด้วยหรอไม่เคยเจอ
ไอ้บอสรีเจนไงรีเจนไงมันมีท่าเนี้ย เราตายไม่ได้นะคุณสุริชัย เพื่อนใช้เกิดหมดเลยอะ ระวังระเบิด
ลงดันของคิงหรือควีนครับ
อันนี้คิงครับ King Legend ครับ ฉีดใครวะ ไม่ฉีดผม เรียบร้อยทิ้งผมอีกแล้ว
เอามีคนใช้เกิดหมดเหรอ ไม่เล่นให้จบหรอครับ
เนี่ยลูกบอลม่วงๆเล่นอย่างเงี้ย air combo เอา อย่าลงพื้นอ่ะ ทำยังไงก็ได้อย่าลงพื้น คุณเชื่อมั่นในพลัง Berserker ป่ะ
สู้สู้จานเราผ่านบอสนี้ก็สบายแล้ว ในพลังอะไรนะ ขออีกรอบ
พลัง Berserker
พวกใช้เกิดหมดแล้วออกห้องหนีกันหมดเลย
ต้องเชื่อมั่นในพลัง Berserker ดิ ผมเลี้ยง skill ไว้ ผมเลี้ยง skill ไว้
ทำไมเกิดหมดกันไวจังอะ
มันเกิดบทตั้งแต่บอสแรกกันแล้ว <laughs> เรียบร้อย
เดี๋ยวตาหน้าผมไปด้วยไปโซนเดียวกับผมเลย
เนี่ยพลัง Berserker เห็นไหม
เชื่อมันในพลังอยู่นะ แต่ไม่เชื่อในฝีมือตัวเองเลย พลังน้อยแต่ใจอยากลง 100%
แป๊บนึงขอตั้งใจก่อนนิดเดียว ดูช็อตนี้ไว้ ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้
ตาเมื่อกี้พลังแค่ละคนไม่ธรรมดานะตายกันได้ไง555
อ้า ว ดูไว้ดูไว้ เป็นแค่ ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้ครับผม
ของจริงงง